นี่กำลังขอวัน มื้อนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ปีหกสี่ เพื่อ ให้โชคให้ลาภ แก่ทุกๆคนถ้าถ้าได้เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะได้ ส่งไลน์ไปให้ทุกคนเด้อ งานนี่หลวงพ่อมาปฏิบัติได้เก้ามื้อแล้วนี่ สิบมื้อกับมื้อนี่แหละ แล้วค่อยขอที่ผ่านมาแต่บ่ได้บำเพ็ญภาวนาวันนี้หลวงพ่อตั้งใจแล้ว มื้อเก้ามื้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อขอ อ่า อ่าขอยุติไว้แค่นี้
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมไปฟังไปเบิ่งแนวทางตัวเลขหลวงปู่แว่นดำนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ตัวเดียวเม็ดเดียวเข่งๆนั่งสวดมนต์ภาวนาได้นะคะได้ เดี๋ยวเฮามาเข้าไปเบิ่งไปฟังจากปากหลวงปู่แว่นดำนำกันค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องรัตมณีชาแนลค่ะ ไปค่ะบัดนี้มาไปฟัง จากปากหลวงปู่แว่นดำชัดๆเลยนะคะ
มีน้ำใจเฮ็ดในร่างกายมันก็ดี
ค่ะ
วันนี้ไปปักโอ้เนี่ยแล้วงวดเนี่ยลงมาแล้ว
ค่ะปู่
ตัวเลยแหละนี่ล้านเปอร์เซ็นต์แหละแต่เมืองรอดเพราะว่าปรากฏแน่เพราะปรากฏบ่เห็นแล้วบัดนี้เสียหาย
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้อง มันก็ต้องเฮ็ดบางทีโยมเขาจะบางทีมันเมื่อยแต่ถามว่าตัวไหนตัวไหนแม่นบ่ล่ะ มันบ่มั่นใจแต่ว่างานที่ปฏิบัติเนี่ยมั่นใจสิบกว่ามื้อเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จุดกว่าที่เลขออกในวันนี้ของแท้เลยน่ะนี่เป็นไงเนาะ
จ้า ค่ะ
เออพอเห็นเจ้าเรียกว่าตัวเดียวนั่นแหละงานเนี่ยของแท้เลย
ตัวเดียวเม็ดเดียวบ่ปู่
เม็ดเดียวของแท้นี่เพราะว่ามันปฏิบัติมันลงมาเมื่อคืนนี่ คนมาเรียกแต่แท้หมดเลยคนทุกมือทุกมือ
อืม
ป้าตะเคียนนี่แหละป้าตะเคียนเนี่ยต้นที่ได้มา
ค่ะ
สามกุฏินี่แหละ เออตัวรอดงวดเนี่ยเลขมันก็จะดังไว้ได้ไปหาสื่อยังไม่ได้เลยมาส่งให้ไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
จ้าปู่
สัมภาษณ์ยังมื้อเนี่ย
ค่ะ ปู่
พอเห็นอยากสัมภาษณ์ไปบอกเอามือไปยักบ่สัมภาษณ์เอามือไปยัก
สัมผัสอยู่ปู่
ต้องเรียกไง
ปู่ถามแหน่จ้า ตัวเลขที่ปู่ว่าได้เม็ดเดียวเพิ่นมาให้แบบใดจ้า
สวดเอาเป็นตัวเลยอ่ะ
สวดเอาติจ้า
แหมของแท้ออกสามตัวเป๊ะเลยป่ะเนี่ยถึงวันไหนเจ็ดหนึ่งหกนั่นแหละเป๊ะเลยอ่ะมันจะมาบอกสี่หนึ่งหกกันเนี่ย
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวพวกลอตเตอรี่ ไปบ้างนะบอกว่าเจ็ดอาพูดอ่ะ
โอ้
อาเจ็ดมันพูดอะไรใต้ดินโอ้ย มันว่าได้อยู่ครับคนได้ก็จะได้อยู่ผู้ซื้อได้น่ะ
ค่ะ
ถือทั้งล่างทั้งบนอ่ะ แต่ว่ามันซื้อบ่ได้แต่ว่างวดนี้น่ะ คือสิบ่ให้อ่านเขาดอกสิออกทั้งล่างบนแหละงวดเนี้ย
ค่ะ
คนลงมาเมื่อคืนนี่มันจะลงมาแต่แพ้บุญเนี่ยคนยก
โอ้ลงมาแบบสวดเอาบ่แม่นนิมิตบ่แม่นฝัน
พอมา บอบอ เดี๋ยวเดี๋ยวตามวิดีโอที่ส่งไปเมืองเลยแกเป็นโตแล้วมันออกมาสามเลยบัดนี้บ่ออกมาเกิดเลยไม่เลย ขอแปลเด้อว่า
ค่ะ
ใครบอกว่าเฮ็ดเต็มที่ละเมื่อยละเมื่อยครับ
โตใดล่ะปู่ เม็ดเดียวโตใดค่ะ
อะ เจอเลยอ่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบอกให้เคยเห็นเลขมันอีกบ่เคยเจอจังซี่รับตากำลังสิขอนี่เลขเลขมันขึ้นมาในตาเลยไหมออกเลย ตกใจกันล่ะโหมันแมนบ่ว่าแต่แล้วมันตาละบ่แมนก็เลยตั้งจิตมาอีกเลขขึ้นอีกเนี่ยขึ้นตัวเดียวยังว่าถึงแต่ว่าเลยเปิดแต่แม่นตัวนี้แหละหลักร้อยแต่แม่นี่หลีแม่โอ้คนลงเลยน่ะอันเนี่ย
ค่ะ
เลยว่าเสียหาซื้อตัวตัวละ หมายว่าเนี่ยซื้อตัวละหมื่นอยู่เนี่ย
ค่ะ โอ้ จัดหนักเลยแม่นบ่จับปู่
เออจะเอาเงินล้านหนึ่งนะเนี่ย
โอ้จ้าจ้าโอ้สาธุปู่โผดภาย
ว่า แต่ว่าหาได้มันหกเจ็ดแสนนะมันหน่อยพวด
ว้า
ก็ว่าได้ช้า
โธ่หกเจ็ดแสนได้หน่อยติปู่
โอ้หน่อยแล้วเราเลยสองสามล้านไม่ใช่นะ
โอ้ย ปู่เคยจับเงินล้าน ปู่ได้เงินแสนนี่ยังหน่อยเนาะ
โอ้แต่โยมให้มาคนละสองหมื่นสามหมื่นจะได้หลายโยมให้ได้สองสามแสนโยมให้มาเนี่ยแต่ว่ามันหลายคนก็ว่าละ
ค่ะ สาธุ
เดี๋ยวงวดนี้แม่วันนี้สิเฮ็ดตลอดเด้อเพราะว่าช่วงนี้สิหาเงินซื้อที่ตั้งใจเฮ็ดแล้ว
ค่ะ
เออเดี๋ยวมันเข้ามาสามงวดเขาเนี่ยเขามาถ่ายเด้อ ไปเฮ็ดเมืองของแท้เนี่ย
ค่ะ ปู่ปู่ยังอยู่
เออเสีย
ปู่ยังอยู่วัดเก่าบ่จ้ะปู่
มาถ่ายหมด อยู่นี่แหละถ้าเอาจุดได้อยู่นี่แหละบ่ได้บ่กลับเพื่อนนั่นแหละ สำนักบ่
ค่ะ
เอาจุดได้ มันจะได้มาหลายอยู่แต่ว่าญาติจะเข้าเห็นบ่หันเต็มเต็มเรื่อง
ค่ะ โอ้สาธุ
ต้องเข้า
สาธุ เป็นยังบุญยังคุณเด้อปู่โผดภัย เอฟ ซี ญาติโยมปู่ตัวใดก็จ้าอยากฟังอีกค่ะปู่
ตัวตัวไว้สูบเปิดทันเด้อ
ค่ะ
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
โอแม่นตัวนี้ เออตัวเปิดออกเนี่ยเนี่ยวันนี้วันนี้เขาจุดเองเนี่ยมันเรียกมันติดกดโลกมันติดกลับกันเนี่ยในผมน่ะนี่จะเป็นศูนย์เจ็ดสี่เด่น
ค่ะ ค่ะ อื
ตัวเด่นอีกศูนย์
ม
เปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ตัวเดียวมัดเดียวเลยเนี่ยศูนย์เจ็ดสี่เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวไปส่งนี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่มันได้มา สองศูนย์หนึ่งเนี่ยสามสิบล้านมันยังหน่อยนี่ไปหาซื้อมันบ่มีนี่ออกมาไปตลาดด้วยนี่ กวาดซื้อให้นี่เอา ซื้อกวาดให้เบิ้ลแหละคืองวดศูนย์สามเนี่ยซื้อเป็นละร้อยใบคนเนี้ย
ค่ะ
เออก็ว่า
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสี่ศูนย์แต่ว่าตัวเด่นก็คือศูนย์เจ็ดสี่แม่นบ่จ้ะปู่
ตัวเดียวเลยมาซื้อลอตเตอรี่คนซื้อศูนย์เจ็ดสี่นะ
โอ้เดียวเลยตัดเลนบ่ปู่
วันนี้ที่เขาทั้งล้างบนอ่ะศูนย์สี่พร้อมหรือมองเด้อ
โอ้ค่ะค่ะ
ทุกวันนั่นน่ะที่ออกเก้าเจ็ดศูนย์น่ะมันออกเก้าเจ็ดเด่นเก้าเจ็ดออกเก้าเจ็ดแล้วออกศูนย์เจ็ดเต็มเต็มเลยนะ วันแรกอันนี้เหมือนกับครั้งแรกนี่นี่เพราะว่าที่แล้วมันพระเจ้าก็รบกวนนะขอไม่มาเนี่ยมันตั้งจิตไม่มันต้องออกตัวเก้าที่ประเทศน่ะเจ็ดหนึ่ง หกมันรู้เต็มเต็มเลยมันจะมาบอกสี่หนึ่งหกนะของเก่ามันเจ็ดหนึ่งหก
ค่ะ
มันจะถืออยู่ แต่ว่าจะเอาจุดนั่นนี่แหละ ก็เห็นเงียบๆคือดอกแต่เห็นหน้าหน้าอยู่แต่
โอ้ยปู่ยุ่งยุ่งจ้ะปู่
แต่แต่แต่ว่าเป็นยัง
ค่ะ
เพราะว่า
แต่ว่าปู่
เออ
อ่า ก็คือพ่อปู่อยู่ดอกแต่ว่ากับ มันยุ่งแม่จ้าปู่กะกะ
มันเป็นยังบอกเดี๋ยวเรียกไปเขาสามวันเดี๋ยวเจ้าต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไปรถแล้วปู่คันเรียกปู่เขา
เออเขาแน่นอนไปไปปฏิบัติแล้วเนี่ยก็บังเลิก เจ้ามาแน่ละมาไทยไปให้เจ้าไทยมาไทยแต่ว่าให้กลางคืนมาได้บอกกลางคืนอ่ะ
ค่ะ ได้จ้าปู่
เออเจ้าจะไปกับสามีเจ้าอยู่แล้วไปเสียลูกเจ้าเป็นบอก
ค่ะ
เออเออไปให้เจ้าไทยช่องแรกเลยไทยเห็นของแท้เลยเดี๋ยวมันเข้าสามวันก็เนี่ย ผมก็จะให้เจ้ามาไทย
ค่ะ
ตอนนี้ผมปฏิบัติอยู่ผมก็ไปเข้าไปในดงนั้น เดี๋ยวเจ้าละเข้าไป เอาแค่นี่แหละมีอย่างอีกว่า
ค่ะปู่
เงียบ
ถ่ายคลิปแล้วค่ะปู่ปู่มี ยังจะฝาก เอฟ ซี ญาติโยมอยู่ที่เพิ่นกำลังฟังอยู่ตอนนี้บ่จ้าปู่ ตัวเลขมันใจส่ำใด
เอาไปเลย เปอร์เซ็นต์นี่ตัวเดียวศูนย์เจ็ดสี่ตัวแรกตัวเปิดมันนะ คือมันดีแน่แหละเอาเอาตัวเดียวละเพราะหรอเอาเอาตัวที่มั่นใจนี่แหละล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่นี่แหละ ใครโบเซอร์เนี่ยเสียดายเลยหลวงพ่อบำเพ็ญมาสิบกว่าเมื่อเนี่ยไล่แต่วันที่สิบ
ค่ะ
วันที่สิบน่ะหลวงพ่อสวดนอนนอนอยู่สองคืนมาบอกสี่หนึ่งหก โบเซอร์นี่เลขฟันนี่ออกอีหลีน่ะซื้อลอตเตอรี่อยู่เห็นบ่น่ะเอาไว้บ้างอ่ะ สี่หนึ่งหกสองใบเห็นบ่ฮะกับเจ็ดขาโบเซอร์ไม่เลขฟันออก
ค่ะ
ออกหมดเลยแหม่โอ้
ค่ะปู่ปู่
เพราะว่า
ปู่มีคลิปบ่จ้าปู่ปู่มีคลิปส่งคลิปมาให้นำแหน่เด้อจ้าปู่
คืนนี้น่ะ แม่นแม่นต้องเดี๋ยวต้องไปให้
ค่ะ
อ่าโอเคแค่นี้ละ
ค่ะกราบนมัสการจ้าปู่
เปิดโอกาสเมื่อหลวงพ่อเทศเทศตัวสิหาเงินอยู่แล้วเอาปีนี้
ค่ะ
เพราะว่าเปิดเปิดทางเอาให้แล้วก็จะซื้อที่ตรงนี้แหละ บอกว่าสิขอซื้อที่ปลูกป่าว่าสิบ่ให้บ่รบกวนเพิ่นน่ะนะ
อ๋อจ้าจ้า
บอกเพิ่นเด้ เออ มันลงมาเลยเมื่อคืนนี่มันก็ลงมา เออ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวส่งไปให้
ค่ะ ค่ะกราบนมัสการจ้าปู่สาธุสาธุ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ ปู่ปู่แว่นดำค่ะ ปู่แว่นดำแอดแอดก็เลยเคยได้ทำคลิปเล่าอยู่ก็ห่างหายอยู่ไปอยู่สองสามงวดค่ะบักเพิ่นก็เลยบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าเต็มเต็มๆเลยหาเก็ดได้หกเจ็ดแสนเพิ่นว่าได้หน่อยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้งวดนี้เพิ่นกับฟันมาให้เม็ดเดียวตัวเดียวนะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่เพิ่นบอกว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชมกับฟังแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิงเด้อค่ะ พิจารณาเบิงตัวเลขให้ดีๆซะก่อนนะคะแอดกาหามาเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องได้เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ